สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกศิษย์นะคะ วันนี้อาจารย์แม่จะมาสอนการดูเลขท้าย สามตัวในบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่ ทะเบียนรถ โดยใช้ดูสามตัวหลัง เราจะดูไปทีละตัว ตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายแล้วเราจะมารวมกัน ให้ได้เหลือเลขตัวเดียว สมมติอ่ะสมมติให้ฟังก่อนว่าอ่าเลขอ่ะเลข สามเจ็ดเก้าแล้วกัน สามเจ็ดเก้า สาม สามอยู่หน้า เจ็ดอยู่กลาง เก้าอยู่ท้าย แล้วเราไปดูความหมายทีละตัวเสร็จแล้วเราก็จะมารวมกันบวกสามเจ็ด สามเจ็ดบวกก็ได้สิบบวกอีกเก้าก็เป็นสิบเก้า หนึ่งเก้าบวกก็จะได้สิบบวกกันแล้วก็จะเหลือเลขตัวเดียวเป็นเลขหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะมา ดูความหมายทีละตัวกันก่อน ความหมายของหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งต้องเป็นเลขหนึ่ง <laughs> ต้องเป็นหนึ่ง หมายเลขหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่ง เขาเรียกว่า เทพ เทพเจ้าแห่งจักรวาล เทพเจ้าแห่งจักรวาล ความมีหน้ามีตา มีอำนาจ เกียรติยศ ชื่อเสียง ผู้นำ ตำแหน่ง คนเก่ง นี่ เพราะฉะนั้นถ้าผลรวมได้ บวกกันแล้วนะคะ ได้เลขหนึ่ง ก็จะทายถึงชื่อเสียง เกียรติยศ ผู้นำที่ดี ชื่อเสียง เกียรติยศ ผู้นำที่ดี ถ้าหมายเลขสอง ดูความหมายเลขสองก่อน เมื่อกี้หมายเลขหนึ่งเป็นราชาจักรวาลใช่ไหมคะ ตอนนี้ เลขสองก็ต้องเป็นราชินีแห่งจักรวาล อืม ราชินีแห่งจักรวาลหมายถึง เขาเรียกอะไร ความสวยงาม ความมีเสน่ห์ ความอ่อนหวาน นุ่มนวล มนุษยสัมพันธ์ดี นักสังคมสงเคราะห์ ใจดีนะคะ เป็นนักสังคมสงเคราะห์ เพราะฉะนั้นถ้า ผลรวมได้หมายเลขสอง ก็จะทายถึง การเงินดี สังคมดี เรียกว่าไฮโซ อ่า ไฮโซดูดีนะคะ ต่อไป ความหมายของหมายเลขสาม หมายเลขสามหมายถึง เมื่อกี้เลขหนึ่ง เจ้าแห่งจักรวาล เลขสอง ราชินีแห่งจักรวาล ถ้าเลขสาม เขาเรียกว่า เจ้าแห่งสงคราม แม่ทัพ นี่เป็นแม่ทัพ ความกล้า ความกล้าหาญ รักพวกพ้อง ลุย ลุยแบบถึงไหนถึงกัน ความขยัน ไม่ยอมแพ้ เป็นแม่ทัพเนอะ ไม่ยอมแพ้ เป็นแม่ทัพยอมแพ้ได้ไง เออ เป็นนักต่อสู้ ชอบอาสา นี่ ดีไหมดี <laughs> ใจดีเนาะ <laughs> ชอบอาสา ชอบอาสา เอ่อ เพราะฉะนั้นถ้า ผลรวมหมายเลขสาม เราก็จะทายถึง ความขยัน อดทน ต่อสู้ สู้งาน เออ ต่อไปหมายเลขสี่ หมายเลขสี่หมายถึง เทพเจ้าแห่งการพาณิชย์ นี่ พ่อค้า พ่อค้าแม่ค้า เทพเจ้าแห่งการพาณิชย์ เทพเจ้าแห่งวาทศิลป์ เออ คำพูด วาทศิลป์คำพูด เขาเรียกว่า คำพูดดี เอ่อ คำพูดดี การค้า การสื่อสาร การเจรจา นักปราชญ์ นี่ แก้ปัญหาเก่ง เนี่ย เลขสี่เนี่ย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง เขาเรียกว่ามีไหวพริบดี เฉลียวฉลาด ฉลาดเฉลียว นี่ เพราะฉะนั้นถ้าผลรวมหมายเลข สี่ ก็จะทายถึง การค้าขาย การเจรจา คำพูดดี นี่ ต่อไป อ่า หมายเลขห้า ถ้าหมายเลขห้าจะทายถึง เลขห้าเป็นเลขแห่งราชครู นี่ เป็นเลขแห่งราชครูศีลธรรม สติปัญญา ความรู้ การศึกษา วิชาการต่างๆ โหราศาสตร์ นี่ หรือพวกหมอดูก็ได้ เออ เก่งไหม เก่งเนาะ ดาวพฤหัสเนาะ อ่า ทีนี้ถ้าผลรวมได้หมายเลขห้า เราก็จะทายถึง สติปัญญาดี ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ ครูอาจารย์ มีพระดี นี่เลขห้านะ ต่อไป ความหมายเลขหก เลขหก เขาบอกว่า เทพแห่งกามารมณ์ เจ้าแห่งศิลปะ ความรัก ความเสน่หา ความสวยงาม การเงิน การคลัง ความสุข นี่เลขเงินนะคะ เลขหก เพราะฉะนั้นถ้าผลรวมหมายเลขหก หมายถึง ผลรวมนะ บวกกัน รวมแล้วให้ได้หมายเลขหก ทายถึง มีทรัพย์ มีทรัพย์ มีเสน่ห์ รักสวย รักงาม โรแมนติก นี่ ต่อไป หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด เขาบอกว่าเทพ พระเจ้าแห่งความทุกข์ เจ้าแห่งกสิกรรม วิตก เก่า นาน ล่าช้า อดทน คิดมาก คิดนาน นักวางแผน เออ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะ ดีนะ นักวางแผน มีหลักทรัพย์ที่ดิน ทุกนาน สุขก็สุขนาน เพราะฉะนั้นถ้าผลรวมหมายเลข ผลรวมนะคะ ได้เลขเจ็ด ก็จะทายถึง อุปสรรคปัญหาความทุกข์ ความพยายาม ให้ใช้สมาธิ ถ้าคนผลรวมได้หมายเลขเจ็ด ให้ทำสมาธิแล้วจะดี ต่อไป หมายเลขแปด เทพเจ้าแห่งอะไร เทพเจ้าแห่งความลุ่มหลง ประมุขแห่งเหล่าพาล นักเลงนะเนี่ย ประนุกประมุขแห่งเหล่าพาล มัวเมาอบายมุข นี่ กล้าได้กล้าเสียใจกล้าหน้าใหญ่ เออ ราหูไง ราหูใจกล้าหน้าใหญ่ กล้าได้กล้าเสีย เออ ใจกล้า การเสี่ยง โชคลาภ เออ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ก็ดีนะ โชคลาภอ่ะ เออ เพราะราหูเขาบอกเศรษฐีนะ จะบอกให้ โชคลาภ ถ้าเลขแปด ผลรวมนะคะ มา เออ ผลรวม รวมแล้วได้เลขแปด ก็จะทายถึงความหลง มัวเมา อาจถูกหลอก หรือหลอกเขาก็ไม่รู้ ใจกล้า ใจดี มีโชค รู้ทันคน นี่ก็บอกฉลาดนะ รู้ทันคน รู้ทุกเรื่อง เออ รู้ทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่อง เรื่องชาวบ้าน เรื่องตัวเองไม่รู้ <laughs> รู้ทุกเรื่อง อ่ะ ต่อไป อ่า หมายเลขเก้าเนาะ หมายเลขเก้า หมายถึงเทพเจ้าแห่ง จิตวิญญาณ การหยั่งรู้ นักบวช เออ คนทรงเจ้า เทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เร้นลับ แปลกแปลก โหราศาสตร์ เออ โหราศาสตร์ก็ได้ก็หมอดูนั่นแหละ ถ้าผลรวมได้เลขเก้าก็จะทายถึง ความก้าวหน้า เออ ดีไหมดีนะ ความก้าวหน้ามีเทพคุ้มครอง เลขเก้าเป็นเลขอมตะ อ่า เขาบอกเลขเก้าเป็นเลขอมตะ คุ้มโทษ คุ้มภัย เออ ถ้าใครมีเลขเก้านี่ถือว่ามีเลขที่คุ้ม คุ้มโทษ คุ้มภัย คุ้มตัวเอง ต่อไปหมายเลขศูนย์ เขาเรียกว่าเจ้าแห่งการปฏิวัติ หมายเลขศูนย์ เจ้าแห่งการปฏิวัติ นักคิดค้น นักประดิษฐ์ ทันสมัย ทันสมัย ว่างเปล่า เออ คิดแปลกๆ เอาแน่เอานอนไม่ได้ เนาะ ถ้าเลขศูนย์ แต่ผลรวมเลขศูนย์คงไม่มีนะ เลขศูนย์ หมายถึงความสูญเสีย โรคภัย อ่า เขาเรียกว่าเป็นดาวมฤตยู แล้วทีนี้ต่อไป เรารู้ความหมายแต่แต่ละตัวแล้วเนาะ ความหมายแต่แต่ละตัวละ ถ้ารวมแล้วเราก็มาอ่านความหมายแต่ละตัว ต่อไปเราก็จะมาดูความหมายแต่ละตัวของของในบัตรหรือในเบอร์โทรศัพท์อะไรก็ได้ ทีนี้เอาเราเราเริ่มจากเลขศูนย์ก่อนละกันเนาะเลขศูนย์ อ่าศูนย์ศูนย์อยู่หน้า ศูนย์อยู่หน้าเป็นไงคะศูนย์อยู่หน้า ต้องสร้างฐานะด้วยตนเองเออ เก่งไหมเก่งสินักคิดนักประดิษฐ์ทันสมัยเขาเรียกว่าทันสมัย สร้างฐานะด้วยตนเองก็เก่งอ่ะเออ แล้ว ศูนย์อยู่กลางอ่ะ ศูนย์อยู่กลางหมายถึงทำงานไม่ตรงกับสายงานที่เรียนมา มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความสามารถเออทำงานไม่ตรงกับสายงานที่เรียนมาก็จะเป็นเป็นคนที่มีความสามารถมีความสามารถ เออเรียนมาอย่างหนึ่งก็ไปไปได้ดีได้ดีอย่างหนึ่งก็ได้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนเก่งอ่ะเออ ถ้าศูนย์อยู่ท้าย หมายถึงอะไร มาแต่ตัวไปแต่ตัวจิตว่างไม่โลภอันนี้เขาเรียกว่าพอเพียงเออเขาเรียกพอเพียง ต่อไปเลขหนึ่ง ถ้าหนึ่งอยู่หน้าเขาเรียกว่าผู้นำลูกคนแรกการดูแลครอบครัวอ่ะเขาต้องเก่งเนาะถ้าเขาไม่เก่งเขาจะดูแลครอบครัวได้ไงเขาต้องเป็นคนเก่งค่ะเลขหนึ่ง หนึ่งอยู่กลาง อ่ะก็ผู้นำอีกแล้วผู้นำเฒ่าแก่ มีธุรกิจ ดีมีธุรกิจส่วนตัวเออเขาเก่งอ่ะเขาเป็นธุรกิจตัวเองเขาเก่งอยู่แล้ว ถ้าหนึ่งอยู่ท้าย ถ้าเป็นผู้ชายเขาบอกเป็นผู้นำ เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของธุรกิจ คนเก่งมั่นใจเออคนเก่งมั่นใจแต่ ถ้าเป็นผู้หญิงหนึ่งอยู่ท้ายถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่า แต่งงานยากแต่งงานช้า หรือ หรือไม่ <laughs> ก็เก่งอ่ะเป็นคนเก่งอ่ะเออ อืม ต่อไปสอง สองอยู่หน้า สองอยู่หน้าเป็นไงเขาบอกว่าเกิดมา ท่ามกลางเครือญาติ เออเกิด มาท่ามกลางเครือญาติมีชีวิตอยู่สุขสบาย เออก็ดีเนาะ ไฮโซดีเออ สองอยู่กลางเขาเรียกว่า มักอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ มีเพื่อนมากอ่ะ เขาเป็นคนที่ มีมนุษยสัมพันธ์ดีอ่าเลขสองอ่ะมนุษยสัมพันธ์ดีก็เลยจะมีเพื่อนเยอะเพื่อนมาก ทำอะไรก็สำเร็จเพราะเขามีเพื่อนคอยช่วยเหลือ สองอยู่ท้ายหมายถึง แม่ศรีเรือน ผลักดันชีวิตคู่ดี มีหุ้นส่วนดีเนี่ยเห็นไหมเลขสองมันดีอย่างเงี้ยสามอยู่หน้า สามอยู่หน้าเขาบอกว่า อ่า มาจากครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย แต่ตัวเองเป็นคนขยัน เออ เป็นคนขยัน เป็นคนที่ทำอดทนขยัน ก็ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสามอยู่หน้าเขาเรียกว่า ขยันต่อสู้และสำเร็จ รวยได้ค่ะ นะ ถ้าสามอยู่กลางอีกแล้ว ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเหนื่อยใช้แรงกายมากฝ่าสมอง แต่พวกนี้ขยันน่ะ ขยันเขาเป็นคนที่แอคทีฟตลอดเวลา เขาจะเก่ง ก็ ก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ ถ้าสามอยู่ท้าย ทำงานได้ทุกอย่าง เออ ทำงานได้ทุกอย่าง ก็เรียกว่า แอคทีฟตัวเอง ขยัน ก็จะร่ำรวยได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีเลขสามเนี่ย รวยนะ ไม่ใช่ไม่รวยนะคะ รวย เพราะเขาขยันค่ะ เขาเลยรวย สี่ สี่อยู่หน้า ละ อ่า เขาบอกสี่อยู่หน้า ฐานะระดับกลาง มีโอกาสเป็นทอมดี้ เออ ทอมดี้ ตุ๊ด ใช้สมองมากกว่าแรงกาย เพราะพวก พวกดาว อ่า ดาวสี่เขาจะใช้สมอง เขามี มี มี มีความคิดอะไรฉลาด ฉลาด ฉลาดเฉลียว ทอมดี้ตุ๊ด เขาเรียกว่าอะไร ดาวขันที เป็นขันทีไง เก่งนะ ขันทีอยู่กับ อยู่กับไทเฮา อยู่กับฮองเฮาอ่ะ เขาต้องรู้ทุกเรื่อง เออ รู้ทุกเรื่อง เรื่องคนอื่นนะ <laughs> ต่อไป อืม เมื่อกี้ สี่อยู่หน้าแล้วเนาะ ทีนี้สี่อยู่กลาง เขาเรียกว่าระดับวางแผน ไหม เลขสี่ สมองดี ใช้วางแผน สี่อยู่กลางระดับวางแผนใช้ความคิดเพื่อฟันฝ่าอุปสรรค ถ้าสี่อยู่ท้าย คำพูดดี เป็นนักวางแผน มักได้ไปต่างประเทศ ต่อไป ห้า ห้าอยู่หน้า ห้าอยู่หน้าเป็นคนที่มีจิตใจดี นักบวช อดีตนักบวช ครูอาจารย์ สุขใจมากกว่าสุขกาย ถ้าห้าอยู่กลาง เขาเรียกว่ารับราชการ ครู หมอดู ชอบเข้าวัด ชอบสอน ชอบการกุศล ปฏิบัติธรรม ห้าอยู่ท้าย บ้านปลายมีลูกศิษย์มากมาย ชอบช่วยเหลือการกุศล ปฏิบัติธรรม เลขห้าเป็นเลขที่ดี เลขครูบาอาจารย์ ถ้าหกอยู่หน้า หกอยู่หน้าเขาบอกว่าเสวยสุขเต็มที่ เสวยสุขเต็มที่ สุขกายมากฝ่าสุขใจ พวกเลขหกเนาะ มี อ่า เขาเรียกว่าเลขมีเงิน เลขโชคดี ถ้าหกอยู่กลาง ทำงานตามที่ตนชอบ มีความสุขกับงาน สบายทางโลกมากกว่าทางธรรม ถ้าหกอยู่ท้าย เขาเรียกว่า อืม บั้นปลายสุขสบายนะ เสวยสุขเต็มที่ สบาย ท่องเที่ยว มีทรัพย์ มีทรัพย์สิน เจ็ดอยู่หน้า <laughs> เจ็ดอยู่หน้าเป็นไงคะ เกิดมาเขาบอกมีภาระ ให้ทำบุญทำทาน พวกเลขเจ็ดอะ ภาระอดทน เอ่อ เขาเรียกว่าต้องความพยายาม เลขเจ็ดเนาะ มีความพยายามก็รวยได้นะคะ เจ็ดอยู่กลาง เป็นคนไม่อยู่นิ่ง มีแล้วไม่พอ นี่ ชอบทำงานอ่ะ ชอบทำงาน เจ็ดอยู่ท้าย มีปัญหาอุปสรรค ให้ทำบุญทำทาน ให้มีสมาธิ ต่อไป อืม เลข เลขแปด เลขแปด เลขอะไร อืม เหมือน infinity เนาะ ฉลาด เลขแปด เหมือน infinity เขาบอกว่า แปดอยู่หน้า <laughs> อยากมี อยากรวย ชอบเสี่ยง ปล่อยเงินกู้ นี่ กล้า เป็นคนกล้า เป็นคนใจดี พวกเลขแปดจะใจดี คนที่มีเลข มีเลขแปดนะใจดี แปดอยู่กลางก็เหมือนกันชอบเสี่ยง อยากรวย กล้าที่จะลงทุน เก่งทุกเรื่องที่มีเลขแปดนะคะ แปดอยู่ท้ายก็เหมือนกันชอบเสี่ยง ชอบสบาย เออ ทำอะไรก็เสี่ยงเสี่ยง แต่ส่วนมากคนที่มีเลขแปดส่วนมากจะมีโชค เลขราหู เลขเก้า เก้าอยู่หน้า อืม เก้าอยู่หน้าเขาบอกว่า เป็นเด็กเลี้ยงยาก ให้ยกให้คนอื่นเลี้ยง มักป่วยแปลกๆ อืม ชอบสิ่งเร้นลับ ชอบสิ่ง สิ่งเร้นลับ หรือลางสังหรณ์ มีลางสังหรณ์นะอ่ะ ถ้าเก้าอยู่กลาง หมอดู หมอดูเร้นลับโบราณ สื่อสิ่งลี้ลับแปลกๆ เก้าอยู่ท้าย เข้าวัดฟังธรรม ฝึกจิตแล้วจะสแกนกรรมคนได้ เออ หมอดู พวกค้าของเก่า แพทย์ก็ได้แพทย์แผนโบราณ หรือจอมขมังเวท เป็นไงคะ เลขดีไม่ดีปนกันไป เราไม่ต้องตกใจ ถ้าเลขอันไหนดี อ่ะ เราก็ส่งเสริมเรา ถ้าไหนไม่ดี เราก็ใช้สมาธิทำบุญเนาะ สมาธิทำบุญ สวดมนต์ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้ตัวเรา ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปตกใจ อันนี้เราก็ดู ดูเลขของเราเองได้แล้วนะ เนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ เอาไว้เดี๋ยวพบกันใหม่เนาะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ